ได้บ่มันเนี่ย กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ชวนพี่น้องมากิน แกงหน่อไม้จ้ะ เป็นหม้อบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ แกงข้นๆเลยจ้ะ อืม ขวด <laughs> ว้าดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ ผักขาจ้ะพี่น้องจ้า มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เป็นถาดบักใหญ่เลย อันนี้แจ่วปลาร้า ข้าวเหนียว มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า กินแกงหน่อไม้นำกันจ้ะ โอ้ย <laughs> อืมของมัก แซ่บ จับแจ่วปลาแดก เอาไว้อยู่ข้างๆ มาเด้อจ้ะ พี่น้องคนใดมักแกงหน่อไม้ อืม ผักขา ใส่ผักขาหอมๆ แซ่บคัก แซ่บ พี่น้องจ้ะ แจ่วปลาร้า ปลากระดี แซ่บ สดแกงหน่อไม้แกงแหนงหน่อยๆหน่อย สีกแจ่วปลาแดกพี่น้อง โอ้ย <laughs> ของมัก อืม แซ่บ ใส่ยอดบักอึ ยอดยอดอ่อนๆอ่อนๆ อืม ข้าวเหนียว อืม ถาดเงียง เออ ตั้งขึ้นก่อน ถาดบ่ตรง อืม ปลาแดกเอามาตั้งเสื่องไว้อยู่ ยอดฟักทอง แซ่บ แกงหน่อไม้สดๆ อืม ใส่มือหยุมผัก อืม มื้อนี้ใส่เห็ดถุง แกงใส่ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าถ้วยเก่า แกงหน่อไม้ยามเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นหน่อน้อยๆ หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงนอกอ่อนดีดี อืม ลูกโดด หืม <laughs> แซ่บ ของมักกินยามใดก็แซ่บเนาะ เสียงหยังดัง อืม แซ่บคัก อืม มื้อนี้หยุดงานเลยมีเวลาถ่ายคลิป อืม แกงใส่แต่นี่ก็แซ่บแล้ว หน่อไม้ แซ่บคือเก่า หน่อไม้อ่อนๆอ่อนๆ อืม <laughs> กินข้าวกินกับข้าวแล้วอิ่มไวพี่น้องจ้ะ บัดกินส้มตำนี่ถาดบักใหญ่ก็เบิดเดะ กินข้าวอิ่มไว อืม หน่อ อ่อนๆ แซ่บ ใส่กระเบือ แค้นๆ อืม กินน่ะ ตักซดกินเล่นซื่อๆเบิดเป็นถ้วยแล้ว ก่อนสิมาถ่ายคลิป <laughs> แหนงน้อยๆอืม อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะน้องขอบคุณพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้า ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะ